ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ไปประชุม IMF อยู่วอชิงตัน DC แต่ก็บอกนะว่าไอ้การลงดอกเบี้ยครั้งล่าสุดในรอบกว่า 4 ปีเนี่ยนะครับมันแค่เป็นการปรับแต่ไม่ใช่สัญญาณบอกว่านี่คือดอกเบี้ยขาลงและจะลงต่อนะครับ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับจากสำนักข่าวชื่อดังของโลกก็คือบลูมเบิร์กนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้เขามีการประชุมประจำปีระหว่างกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็ธนาคารโลกในช่วงปลายตุลาคมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในการประชุมพวกนี้สำคัญมากๆเพราะเขาจะเชิญบรรดาแบบนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการผู้ว่าการธนาคารกลางรองผู้ว่าธนาคารกลางแล้วก็บรรดาผู้ที่เชี่ยวชาญด้านของการเงินการคลังเจ้าหน้าที่ภาครัฐไปประชุมกันหมดเลยนะครับและที่ไปแน่นอนไม่พลาดก็คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิทีนี้พอไปถึงนะครับสำนักข่าวต่างประเทศก็ต้องถามครับว่า ไทยลงดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 4 ปีในการประชุมครั้งสุดท้ายที่ผ่านไปแถมเสียงแตกด้วย5-2เนี่ยนะครับ มันหมายความว่าอะไร มันเป็นสัญญาณที่ดอกเบี้ยขาลงของไทยถูกไหมเรื่องนี้ปรากฏว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยตอบอย่างนี้เลยนะครับบอกว่าไอ้การลงดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยนะที่เสียงออกมาไม่เอกฉันท์5-2 เสียงมี2เสียงบอกให้ตรึงเนี่ยนะฮะ มันเป็นแค่การเริ่มปรับเปลี่ยนเขาใช้คำนี้นะฮะ คือนักเศรษฐศาสตร์เขาใช้คำว่าอะไรทราบฮะ recalibration แปลแล้วก็ต้องแปลอีกคือ เขาต้องระวังคำพูดเนี่ยสำหรับคนที่บริหารแบงก์ชาตินึกออกไหมฮะคือถ้าพูดอะไรชัดเกินไป ถ้าพูดอะไรไม่ชัดเกินไปไม่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพูดอะไรที่ตีความได้แต่ก็ต้องมีความใกล้เคียงมากที่สุดอันนี้ตลาดชอบถูกไหมครับทีนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติใช้คำว่า recalibration คือการปรับเปลี่ยนความหมายคือผู้ว่าแบงก์ชาติพยายามจะบอกสื่อบลูมเบิร์กที่ต่างประเทศนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าการลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นของการเข้าสู่วงจรลดดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะอธิบายให้ชัดเจนที่สุดเพราะหลายคนกำลังมองนะครับว่าดอกเบี้ยหลายประเทศที่อยู่ในเอเชียอาเซียนและทั่วโลกโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่ว่าเริ่มลดครั้งแรกแล้วจบแต่เขาลดต่ออาจจะมีพักบ้างแต่ก็ขาลงถูกไหมครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจปัจจัยแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้ก็เลยบอกไปนะครับว่า เนี่ย โค้ดคำพูดเลยนะฮะเขาบอกว่าบรรทัดฐานนะฮะหรือมาตรฐานนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวชี้วัดอะไรก็ได้นี่นะครับสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยลงต่อไปเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยแบงก์ชาติเราสูงนะคือพยายามจะบอกสื่อต่างประเทศไงว่าการลงดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ลงง่ายๆสำหรับดอกเบี้ยประเทศไทยนะครับก็ควรจะต้องมีตัวชี้วัดมีตัวคิดมีสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างมีสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนนะครับอย่าลืมนะฮะว่าผู้ว่าแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยเคยพูดซะด้วยซ้ำไปนะครับว่าดอกเบี้ยอเมริกาลงก็ไม่ได้หมายความว่าดอกเบี้ยประเทศไทยจะต้องลงตามนั่นคือการพูดก่อนหน้าที่จะลงดอกเบี้ยครั้งเซอร์ไพรส์ประวัติศาสตร์หักปากกาเซียนไปเมื่อครั้งล่าสุดเพราะอยู่ดีๆก็ลงมาสลึงหนึ่งนะครับทีนี้การให้สัมภาษณ์ดังกล่าวก็ยังบอกต่อไปนะครับว่ายืนยันว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นแค่การปรับเปลี่ยนเท่านั้นเองไม่ได้เป็นการเริ่มต้นของดอกเบี้ยขาลงคือถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับท่านผู้ชมครับจะเหลือการประชุมของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับน่าจะครั้งสองครั้งแล้วครับแสดงว่าจบละ ถ้ายึดถือจากคำพูดนี้นะฮะแต่ทั้งหมดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอะไรครับเสียงของคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งผู้ว่าแบงก์ชาติก็เป็นหนึ่งในกรรมการชุดนั้นว่าที่เหลืออีก2รอบเนี่ยนะฮะ จะลงดอกเบี้ยไหม เพราะก่อนหน้านี้ทุกสำนักประเทศไทยนะฮะบอกว่าบางสำนักก็บอกปีนี้ไม่ลง บางสำนักก็บอกว่าไม่ลงแบบเสียงแตกแต่ทุกอย่างหักปากกาเซียนหมดนะครับจนกระทั่งพอเจอหักครั้งแรกไปเนี่ยนะฮะทุกคนก็บอกว่าน่าจะจบปีนี้แล้วล่ะและไปว่ากันต่อต้นปีหน้าในการลงดอกเบี้ยและการให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าแบงก์ชาติจากวอชิงตันดีซีแบบนี้ก็แสดงว่าชัดครับคืออาจจะปิดประตูของการลงดอกเบี้ยครั้งที่2ต่อเนื่อง ทีนี้ถ้าไม่เป็นสมมุติว่าปิดจริงก็เป็นการตอกย้ำสำหรับสัญญาณการส่งมาจากวอชิงตันดีซีมาถึงในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกว่าพอแล้วดอกเบี้ยปีนี้ไม่ลงต่อแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติหักปากกาเซียนครั้งที่2อีกเนี่ยนะฮะก็ต้องไปว่ากันดูแล้วครับเพราะอะไรทราบไหมฮะ ธันวาคม เขาประเมินกันทั่วโลกนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์ ECB ลงดอกเบี้ยต่อไปครั้งที่4ติดกัน ยังเหลือพฤศจิกายน 6-7 เนี่ยเดี๋ยวแบงก์ชาติอเมริกาก็จะลงดอกเบี้ยสลึงหนึ่งอีกเท่ากับลง2รอบเนี่ย75 สตางค์นะครับหนักนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วยังเหลือธันวาคมส่งท้ายซึ่งในอเมริกาก็คาดหวังว่าจะลงอีกต่างหาก ในขณะเดียวกันดอกเบี้ยทั้งแถบเอเชียอาเซียนก็สู่ขาลงพอก็ลงครั้งแรกแล้วก็ลงครั้งที่2 3ต่อด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นตรงนี้น่าจับตามองครับเพราะมันจะมีผลกับอะไรฮะ ถ้าดอกเบี้ยเราไม่ลงดอกเบี้ยเขาลง ก็เหมือนอย่างกับการลงครั้งแรกเห็นไหมฮะวันที่แบงก์ชาติตัดสินใจลงดอกเบี้ยครั้งแรกเป็นไงครับหุ้นดีดกี่จุดบาทอ่อนเท่าไหร่ทองคำพุ่งขึ้นทำสถิตินับจากวันที่ดอกเบี้ยลงมาของแบงก์ชาติจนกระทั่งเกิดสถิติของทองคำในประเทศไทยในสกุลเงินบาทนี่นะฮะ5รอบติดต่อกันไปแล้วเดี๋ยวถ้านับวันนี้ด้วยนะฮะครั้งที่6จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นและสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะดอกเบี้ยของบรรดาธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดตอนนี้เป็นไงประกาศลดยกใหญ่กันทั้งนั้นนะฮะก็ทำให้ไงฮะต้นทุนของการผ่อนหนี้ผ่อนบ้านผ่อนสารพัดผ่อนสารเพก็ลดลงตามลงไปด้วยถูกไหมครับแต่ทั้งหมดก็ต้องไปดูครับว่าสิ่งที่เขาจะให้น้ำหนักต่อไปและเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่มีการลงดอกเบี้ยครั้งต่อไปในช่วงที่เหลือของปีนี้เป็นอย่างไรอันนี้น่าตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ